สวัสดีครับ ผมแม็กฟอร์ดเจริญนครนะครับ วันนี้ผมอยู่ที่สาขาเจริญนครนะครับ ผมอยู่กับเจ้าตัวรุ่น XLT เป็นรุ่น Open Cab นะครับ ตัวนี้จัดโปรโมชั่นส่วนลด หนึ่งแสนสองหมื่น บาท ทุกคันเลยนะครับ ที่เป็นรุ่นเกียร์ธรรมดานะครับ ตอนนี้เหลืออยู่ สอง คันนะครับ เป็นสีดำแล้วก็สีขาวอีกคันหนึ่งนะครับ แล้วก็มีรุ่นเป็นตัว XLT เกียร์ธรรมดารุ่นแพ็กเกจด้วยนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะพามารับชมนะครับว่ามีอะไรบ้างกับเจ้าตัวรุ่น XLT นะครับ เป็นรุ่น standard ก่อนนะครับ ตัวนี้ Open Cab ราคาอยู่ที่ แปดแสนเก้าพัน บาทนะครับ ตัวนี้จัดโปรโมชั่นลดไปเลยนะครับ หนึ่งแสนสองหมื่น บาทนะครับสำหรับลูกค้าที่ซื้อเงินสดนะครับ ส่วนลูกค้าที่จัดไฟแนนซ์ผมจัดลดให้ถึง หนึ่งแสนหกหมื่น บาทเลยนะครับ เพราะว่าเอาค่าคอมไฟแนนซ์เข้าไปเป็นส่วนลดให้คุณลูกค้าไปเลยนะครับ ตามสไตล์ของผมเลยนะครับ เพราะว่าสไตล์ของผมนั้นจะเอาค่าคอมให้กับลูกค้าไปเลยนะครับ แล้วก็จะแต่งหรือไม่แต่งก็เดี๋ยวบริหารกันอีกทีครับมาครับ เดี๋ยวพามารับชมนะครับ กับเจ้าตัวคันนี้คันสีดำนะครับ เป็นรุ่น XLT ตัว Open Cab ราคาอยู่ที่ แปดแสนเก้าพัน บาทเองนะครับ ตัวนี้จัดส่วนลดพิเศษนะครับอ่าสำหรับลูกค้าที่ซื้อสดก็ลดไปเลยนะครับ หนึ่งแสนสองหมื่น บาทนะครับเดี๋ยวพาไปดูนะครับ อ่าตอนนี้เราอยู่ที่ฟอร์ดสาขาเจริญนครนะครับอ่าเอาจัดมาโชว์เลยครับคันสีดำนะครับ ตอนนี้ล้างเสร็จแล้วนะครับ เอามารีวิวให้ดูนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น XLT ที่ว่า Ford เราจะมีน้อยแล้วนะครับ หลงเหลืออยู่ไม่กี่คันนะครับ ก็เลยเอามาจัดโปรโมชั่นล้างสต็อกให้เลยนะครับสำหรับท่านที่กำลังมองหารถ พร้อมใช้งานราคาถูกผ่อนไม่เกิน เก้าพัน บาทนะครับคันนี้อ่าตัวนี้ราคาผ่อนเบาๆครับ เพียงลูกค้าดาวแค่ หนึ่งแสน บาทก็สามารถผ่อนเดือนละ เก้าพัน บาทเองนะครับ ตัวนี้เบาๆเลยครับ ออกรถใช้เงิน หนึ่งแสน บาทนะครับ หรือท่านใดที่เครดิตดีก็ฟรีดาวน์ได้เลยครับ ตัวนี้ภายด้านนอกด้านนอกภายนอกของเขาก็จะเป็นกระจังหน้าของเจ้าตัวเดิมมาเลยนะครับ ตัวนี้กระจังหน้าจะเป็นค่อนข้างลายถี่หน่อยนะครับ เพราะว่าเป็นรุ่น XLT ที่ยังคงค้างอยู่นะครับอ่าตัวนี้กระจังหน้าจะเป็นตัวสีอลูมิเนียมด้วยนะครับ จะไม่ค่อยเหมือนตัวอื่นนะครับ เป็นรุ่น ดี บี แอล Sport ก็จะเป็นแบบสีดำไปแล้วนะครับ ตัวนี้ XLT ยังเป็นสีอลูมิเนียมอยู่ไฟหน้าเป็นไฟระบบ High Beam ด้วยนะครับ ไฟหน้าตัวนี้เป็น Daytime Running Light C-Cam เหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้ก็ยังอยู่ในสเปคของ Next Gen นะครับ ตัวนี้ไม่ใช่รุ่นเก่าอะไรนะครับ XLT ลูกค้าหลายท่านชอบมากนะครับ เพราะว่าให้แพ็กเกจมาครบและคุ้มมากนะครับ เพียงท่านเพิ่มเงินอีก สี่หมื่น บาท ก็จะเป็นตัวรุ่นเสริมแพ็กเกจก็จะมีระบบป้องกันด้านหน้าจาก lane keeping อะไรพวกนี้ด้วยครับ แล้วก็ระบบเซ็นเซอร์ก็จะแถมมาให้ในระบบของตัวรุ่น XLT Package เลยนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นธรรมดานะครับ จะไม่มีเซ็นเซอร์นะครับ ราคาอยู่ที่ แปดแสนเก้าพัน บาทครับ ส่วนตัวที่เป็นแพ็กเกจก็จะบวกอีก สี่หมื่น บาทเองนะครับอ่า นะครับ เดี๋ยวพามารับชมนะครับ ว่าตัวนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ อย่างที่เอ่ยไปนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นตัวแบบนี้เลยนะครับ ตัวนี้ไม่มีเซ็นเซอร์นะครับ ไฟตัดหมอกก็ตัดสีอลูมิเนียมตัว C ด้วยนะครับ signature ของเจ้าตัว XLT นะครับ กระจังหน้าใหญ่ ๆ เลย กันชนด้านหน้าเป็นรูปทรงตัว H เลยนะครับ สามารถแต่งเพิ่มได้นะครับ ลูกค้าเปลี่ยนเป็นทรง Raptor ก็ได้นะครับ ใส่กระจัง FORD หรือ ชุดแต่งของผมนั้นมีร้านรับแปลงด้วยนะครับ ใส่เป็น ตีโป่งออกมาสวยๆเลยนะครับ หรือใส่คิ้วซุ้มล้อเข้าไปก็สวยครับ รุ่นนี้เหมาะเลยนะครับ กับเจ้าตัว XLT อ่ารูปทรงอย่างนี้สีดำครับ สีดำก็สวยนะครับ เหลือสีขาวกับสีดำแล้วครับ ตอนนี้อย่างละคันนะครับ คิ้วด้านข้างเขาเป็นสีดำนะครับ แล้วก็เป็นแบบดำด้านนะครับ ล้อเขามาขนาดที่ สิบเจ็ด นิ้วเลยนะครับ เป็นล้อเหล็กอลลอยจากโรงงานนะครับ ป้องกันสนิมแน่นอนครับตัวนี้ ล้อเดิมๆก็ใช้งานหนักๆได้เลยครับ สายบรรทุกสายลุยจัดไปเลยครับ พร้อมเกียร์ที่เป็นเกียร์ manual นะครับ สามารถปรับใช้ได้ตาม step ของลูกค้าเลยนะครับ มาที่ด้านข้างนะครับ ด้านข้างก็จะเป็นสัญลักษณ์เหมือนเดิมครับ สัญลักษณ์บอก เทอร์โบนะครับ แล้วก็จะเป็นครีบระบายความร้อนที่ตัดสีอลูมิเนียมมาให้เลยนะครับ อันนี้เป็นรถใหม่นะครับ ส่วนลด หนึ่งแสนสองหมื่น บาทถึง หนึ่งแสนหกหมื่น บาทเลยนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับทักเข้ามาได้เลยนะครับ ตัวนี้ Open Cab ใช้งานหนักได้เลยครับ ไฟเป็นไฟ แอล อี ดี ด้วยนะครับ ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะครับ แล้วก็ เขาสามารถปรับเป็นไฟฟ้าได้นะครับ เปิดปิดไฟฟ้าได้นะครับ กระจกมองข้าง ภายในก็เป็นไฟฟ้าหมดเลยครับอ่า คุ้มๆแบบนี้เลยนะครับ เหมือนเดิมครับ บันไดขึ้นเป็นแบบพลาสติกอย่างดีเลยนะครับ ติดกับตัว ถังของเขาเลยนะครับ แต่ว่าจะไม่ตัดสีอลูมิเนียมนะครับ เป็นพลาสติกแบบด้านๆเลยนะครับ การป้องกันการลื่นด้วยนะครับ สามารถใช้งานหนักๆได้เลยนะครับ พร้อมลุยได้เลย เดี๋ยวให้ดูนะครับกุญแจเป็นแบบ Push Start Smart Keyless นะครับ คุณลูกค้าเวลาจะปลดล็อกก็แค่ใส่มือเข้าไปตรงนี้นะครับ ก็ถือว่าปลดล็อกแล้วนะครับ แต่ถ้าจะล็อกก็เพียงแค่กดตรงนี้ก็ล็อกเลยครับ จะมารีวิวให้ดูนะครับ แน่นอนครับตัวนี้ใช้งานง่ายครับ Open Cab ออกรถง่ายๆครับ ดาวกำเงินมา หนึ่งแสน บาทสามารถ ออกคันนี้ไปได้เลยนะครับ จัดส่วนลดให้เต็มๆแล้วนะครับ อ่าเดี๋ยวพาไปดูด้านหลังนะครับ ช่วงหลังก็จะเป็นแบบอ่าเดี๋ยวแวะดูตรงนี้ก่อนนะครับ ตรงนี้เป็นฝาน้ำมันก็ถ้ามารถไม่ได้ล็อกก็สามารถกดได้เลยนะครับ เป็นดีเซล เติมทั้ง บี เจ็ด และ บี สิบ ได้เลยครับ โช้คด้านหลังสมรรถนะแบบ Ford ของเราเลยนะครับ ตัวนี้ยังเป็นโช้คน้ำมันอยู่นะครับ แต่ในรุ่น ดี บี แอล Sport นั้นก็จะเป็นโช้คแบบ monotube แล้ว โช้ค monotube ก็จะเป็นแบบผสมน้ำมันกับแก๊สนะครับ ลูกค้าบางท่านก็เลือกที่จะรับโช้คแบบ monotube นะครับ หลายท่านติดใจเกี่ยวกับพวก ระบบช่วงล่างนะครับ ตัวนี้ก็ไม่แพ้กันครับ ตัวนี้ช่วงล่างก็แน่นอนนะครับ สุดยอดนะครับ แล้วก็มีทางขึ้นบันไดด้านข้าง ท้ายกระบะด้วยนะครับสำหรับ Next Gen ของเรานะครับ เดี๋ยวพาไปดูด้านหลังนะครับ มาที่ด้านหลังเลยนะครับ ด้านหลัง เอ็ก แอล ที ก็เป็นอย่างนี้นะครับแล้ว แล้วเขาจะมีกล้องด้านหลังให้ด้วยนะครับ ในคลาสนี้ปกติไม่มีนะครับนี่แหละครับความคุ้มของ เอ็ก แอล ที ที่เขาให้มาแล้วนะครับ ครบๆเลยนะครับ ไฟท้ายเป็นไฟหลอดไฮโดรเจนนะครับ ยังไม่ใช่ แอล อี ดี นะครับยังเป็นไฟท้ายแบบ สามแบบอยู่อย่างนี้นะครับเป็นหลอดไฮโดรเจนด้านในนะครับที่ไฟเลี้ยวแล้วก็ ไฟถอยหลังนะครับแล้วก็ไฟเบรกนะครับเป็นไฟแบบ หลอดไฮโดรเจนนะครับ ภายในข้างหลังก็ Open Cab อะครับพร้อมใช้งานได้เลยกว้างๆเลยนะครับ ตัวนี้ยังไม่ใส่ liner นะครับเพราะว่ารถยังไม่ได้ขายนะครับตอนนี้ว่างพร้อมจองได้เลยนะครับจองก่อนได้ก่อนนะครับส่วนรถนี้มีไม่กี่คันนะครับที่ ลดราคาขนาดนี้เลยนะครับ ฝาท้ายยังเป็นแบบหนักอยู่นะครับไม่ใช่ฝาท้ายผ่อนแรงนะครับตัวนี้ ก็ตามสเปคแหละครับแล้วก็ราคา ที่ค่อนข้างจะปกติค่อนข้างถูกนะครับเพราะว่าเราลดราคาไปแล้วนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจรถกระบะพร้อมใช้งานนะครับมีงบ หนึ่งแสนก็สามารถออกได้เลยครับ แม็กฟอร์ดเจริญนครนะครับ โช้ค ของช่วงหลังยังไม่มีนะครับตัวนี้จะเป็นแบบเบาแบบหนักอยู่นะครับอ่า ก็ใช้แรงนิดนึงครับ แต่ตัวนี้จัดว่าคุ้มครับสำหรับตัว เอ็ก แอล ที รุ่นธรรมดานะครับ ถ้าเป็นรุ่นแพ็กเกจก็จะมีเซ็นเซอร์ให้ด้วยนะครับ อ่าเหลืออีกคันหนึ่งนะครับรุ่นแพ็กเกจเป็นสีขาวนะครับ มีทั้งสี่ประตูแล้วก็ Open Cab เลยนะครับสำหรับรุ่นแพ็กเกจบวก สี่หมื่น แต่ถ้ารุ่นธรรมดาราคา แปดแสนเก้าพัน บาทครับ อ่าให้ดูรอบๆอีกทีนะครับ นี่ต้องขออนุญาตนะครับ อ่าพาไปดูด้านในด้วยนะครับ มากันที่ด้านในเลยนะครับอ่าด้านในเขาที่ประตูเริ่มมาเลยนะครับเป็นหนังสังเคราะห์พิเศษกับพลาสติกผสมคู่กันเลยนะครับข้างบนเป็นหนังแล้วข้างล่างเป็นพลาสติกนะครับ ดีไซน์เขาก็สวยแล้วนะครับตัว Ford ของเขา ในราคาสเปคนี้นะครับ อ่า ด้านข้างที่ประตูก็จะมีปุ่ม control อย่างเช่นปุ่มอันนี้ปุ่มล็อกรถนะครับกับปลดปิดรถนะครับเปิดปิดตรงนี้ได้เลย ปุ่มล็อกรถตรงนี้สามารถเปิดถังน้ำมันได้ด้วยนะครับเวลาเปิดถังน้ำมันก็เปิดตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็มาที่ control กระจกนะครับเป็นระบบไฟฟ้าด้วยนะครับแล้วก็ปรับกระจกเป็นไฟฟ้าด้วยนะครับ สามารถเปิดปิดได้ด้วยนะครับที่ปุ่มนี้นะครับพับเก็บกระจกได้เลยนะครับ การเปิดประตูก็บีบเข้าครับนิดเดียวครับสไตล์ใหม่ของ Ford เรานะครับ แล้วก็มาที่อลูมิเนียมด้านข้างนี้เป็นสีกาไฟนะครับเป็นดีไซน์สวยๆเลย จุดวางสัมภาระอเนกประสงค์ก็อย่างเช่นแก้วน้ำของที่ใช้หยิบบ่อยๆก็วางตรงนี้ได้เลยครับลำโพงอยู่ที่ประตูเลยนะครับ อ่ามากันที่ด้านในเลยนะครับ ด้านในเบาะเขาเป็นเบาะแบบผ้านะครับตัวนี้ สามารถเปลี่ยนได้ครับคุณลูกค้าเปลี่ยนเป็นเบาะหนังได้นะครับ เดี๋ยวท่านใดสนใจเป็นเบาะหนังเดี๋ยวผมเหลือเยอะๆผมจัดการเปลี่ยนให้ฟรีเลยครับอะไรได้ก็เดี๋ยวแจกแถมให้ไปเลยครับเพราะว่าผมอยากขายนะครับทำยอดเฉยๆ <laughs> รีบขายก่อนนะครับ พวงมาลัยเขาเป็นพวงมาลัยแบบไฟฟ้านะครับ หนังสังเคราะห์พิเศษเลยนะครับเหมือนเดิมนะครับแล้วก็มีระบบ cruise control นะครับสามารถตั้ง limit ได้นะครับ limit ของรอบเครื่องตรงนี้เลยนะครับแล้วก็ปรับ อัตราเร่งอัตราอะไรได้หมดเลยครับสำหรับรุ่นธรรมดานะครับแต่ถ้าเป็นรุ่นแพ็กเกจเนี้ยรุ่นแพ็กเกจก็จะสามารถเล่นได้อีกเพิ่มขึ้นอีกครับว่าเว้นระยะห่างป้องกันการชนจากด้านหน้ามีเซ็นเซอร์ครบเลยครับแล้วก็จอด้านในก็จะขยายใหญ่ขึ้นด้วยนะครับอันนี้เป็นจอขนาดเล็กนะครับแปดนิ้วนะครับ หน้าปัดก็ขนาดแปดนิ้วเหมือนกันครับ สวยๆเลยนะครับหน้าปัดก็นี่เลย เปิดโชว์ให้ดูเลยนะครับ หน้าปัดเขาก็จะโชว์บอกเลยครับว่าอะไรที่นี่บ้างนะครับ เป็นระบบอัจฉริยะเลยนะครับของทาง Ford เราเลยนะครับ ไว้ใจได้ครับระบบของเรา ไม่ต้องซีเรียสนะครับ มาที่พวงมาลัยครับ พวงมาลัยเขาเป็นระบบ Easy Pass นะครับสามารถเลื่อนได้ง่ายๆเลยนะครับ เบามากครับเพราะว่ายิ่งขับเร็วก็ยิ่งหนักครับเพราะว่าเพิ่มความแม่นยำเข้าไปนะครับ สวยๆเลย ข้างล่างก็เป็นสีกาไฟเลยนะครับดีไซน์ของพวงมาลัยเขานะครับ มาที่ด้านขวาครับกระจกรังผึ้งนะครับเป็นรูระบายอากาศแอร์ของเรานะครับก็ดีไซน์ก็เทียบเท่ากับตัวหรูหรูตัวราคา เก้าแสน เลยครับตัวนี้ราคา แปดแสน เองเราเลิกผลิตแล้วครับรุ่น เอ็กซ์ แอล ที เพราะว่าอัพมาเป็น ดี พี แอล Sport แล้วนะครับ ยังหลงเหลืออยู่นะครับรถที่มีส่วนลดเยอะๆก็ถือว่าคุ้มครับยังนิยมกันอยู่นะครับ อะไหล่ก็ใช้ด้วยกันได้หมดนะครับของ Ford เรา ตัวนี้เป็นเกียร์ manual นะครับ สับกระชากลากได้หมดนะครับตัวนี้ข้างในภายในก็จะเป็นจอพร้อม touch screen แล้วก็เชื่อมต่อ Android iOS ได้เลยนะครับ จอ touch screen แบบนี้นะครับแยกแอร์ระบบซ้ายขวาได้เลยครับ สามารถกดที่จอได้นะครับแล้วก็ ที่ manual ตรงกลางนี้ก็ได้ครับ ใช้งานง่ายครับรถ สวยๆแบบนี้เลยนะครับแล้วก็มีชาร์จ wireless ทุกรุ่นนะครับแล้วก็ ยู เอส บี Type C ได้หมดเลยครับสำหรับมือถือที่รองรับ wireless ก็สามารถวางเอาไว้ใช้ได้เลยครับ ภายในก็สวยๆแบบนี้เลยนะครับ กระจกเป็นระบบตัดแสงจากด้านหลังด้วยนะครับไม่แยงตาด้วยข้างบนก็จะเป็นที่ใส่ สัมภาระนิดๆหน่อยๆก็อย่างเช่นแว่นตาอย่างเช่นเปิดไฟตรงนี้ก็จะอยู่ตรงนี้หมดเลยนะครับ ราคา แปดแสนเก้าพัน บาทครับลดไปเลยแสนหกนะครับสำหรับลูกค้าที่จัดไฟแนนซ์นะครับดาวหนึ่งแสนบาท ดอก ผ่อนเบาๆครับผ่อนไม่ถึงหมื่นครับประมาณ เก้าพันห้าร้อย เก้าพันหกร้อย ครับจัดให้ได้เลยนะครับ เมื่อคืนมีลูกค้าทักมาผมจัดแคมเปญผ่อนอยู่ หกพัน กว่าบาทเองครับลูกค้าดาว ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผมจัดผ่อนอยู่ หกพันห้าร้อย หกพันห้าร้อย ก็สบายๆเลยครับเหมือนผ่อนมอเตอร์ไซค์เลยนะครับ ท่านใดมีงบไม่เยอะนะครับทักเข้ามาได้เลย ครับ ส่วนลดนี้ก็สามารถเอาไปช่วยดาวได้ด้วยนะครับ ตัดกับราคาตัวรถไปเลยนะครับ เบาะคู่หน้าปรับเมนวลนะครับ เบาะเขาก็จะมีดีไซน์ signature ของเขาด้วยนะครับ เป็นตะเข็บสีขาวนะครับ แล้วก็ตัดเป็นผ้า ลาย signature ของเขานะครับ แล้วก็จะมีเบาะเขาค่อนข้างจะโอบด้วยนะครับเพราะว่า ค่อนข้างให้ความกระชับในการนั่งครับลูกลูกค้าขับแล้วก็จะมั่นใจนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดไปเลยดีกว่า ถอดก่อนนะครับ ถอดให้ดูเลย แม็กฟอร์ดเจริญนครนะครับ รถใหม่ผมถอดเลยครับเดี๋ยวเก็บให้นะครับ นี่ โยนเข้าไปเลยครับข้างหลัง อ่าท่านใดสนใจนะครับทักเข้ามาได้เลยนะครับนี่เบาะของเขาจะค่อนข้างโอบด้วยนะครับเปลี่ยนเป็นเบาะหนังก็ได้ครับอันนี้แถมเป็นเบาะผ้าไปอยู่นะครับ เพิ่มเบาะหนังก็ไม่กี่บาทเองครับอ่า มีที่จับขึ้นทางขึ้นด้วยนะครับ ขึ้นไม่ยากครับขึ้นง่ายๆก้าวขาขวาขึ้นไปก็เรียบร้อยเลยครับ เหยียบที่ จุดขึ้นตรงนี้นะครับพอขาซ้ายเราก็ ขึ้นไปได้เลย มือก็จับตรงนี้ไว้นะครับอ่าภายในก็อย่างนี้เลยนะครับ หนังก็ให้มาอย่างดีเลยนะครับคล้ายๆ Kevlar เลยนะครับตัวนี้ ดีไซน์สวยๆเลยพวกแล้วก็ลำโพงครบเลยครับ มีไมค์สำหรับคนขับด้วยนะครับอยู่ด้านเหนือศีรษะเราตรงนี้นะครับ ไว้สำหรับ สั่งการด้วยเสียงผ่านโทรผ่าน การเชื่อมต่อทางโทรศัพท์ได้เลยนะครับ ด้านขวาก็จะเป็นที่ปรับ หน้าจอของเราเองนะครับ กดด้านขวานี้เลยนะครับ อันนี้เลือกวิวเลือกโหมดต่างๆได้ครับ สามารถบันทึกไว้ได้ด้วยนะครับ ระบบการขับขี่ของเรานะครับ มีโหมดออฟโรดด้วยนะครับนี่ ตัวนี้เป็นตัวรุ่น สี่คูณสี่ ด้วยหรือเปล่านะไม่ใช่นะครับ ตัวนี้ โอ้โห ให้มาขนาดนี้ก็ถือว่าคุ้มเลยครับ อันนี้คุณภาพน้ำมันนะครับ ต้องขออภัยนะครับ เมื่อกี้ถ้าพูดผิดไปนะครับ คุณภาพน้ำมัน สามารถสตาร์ทได้เลยนะครับคันนี้ นี่พอสตาร์ทแล้วก็จะอย่างนี้เลยครับ หน้าปัดก็จะโชว์เลย ถือว่าคุ้มครับหลายท่านในกลุ่มก็ผมเข้าไปดูก็มีแต่ ข้อดีๆทั้งนั้นเลยครับสำหรับ เอ็กซ์ แอล ที นะครับ แต่ว่าเสียดายว่าเลิกผลิตแล้วนะครับ เพราะว่ามันคุ้มครับ คุ้มเกินราคาครับฟอร์ดเราเลยเบรกไว้ก่อนนะครับ เปลี่ยนเป็นรุ่น ดี บี แอล Sport เพื่อ อัปเกรดโช้คอัปเกรดอะไรเข้าไปอีกนะครับ เพื่อทดแทนกันไปนะครับ แต่รุ่น ดี บี แอล Sport ก็มีตัวแพ็กเกจเหมือนกันนะครับ แต่ใน เอ็กซ์ แอล ที นั้นก็เกือบเท่า ดี บี แอล Sport แล้วนะครับ ดีไซน์ข้างหน้าก็หรูๆเลยนะครับ ข้างหลังเป็น Open Cab นะครับ Open Cab ด้านท้ายก็จะ เหมือนเดิมครับ มีเบาะข้างหลังให้ด้วยนะครับ วันที่ส่งรถนะครับ ถ้าลูกค้าจะเอานะครับ ผมจัดให้ได้นะครับ จุดเสมเก็บสัมภาระช่วยเหลือต่างๆนะครับ อุปกรณ์การใช้งานต่างๆ ก็จะอยู่ด้านหลังเลยนะครับ อันนี้เป็นตัวยก รถนะครับสำหรับเปลี่ยนยางเปลี่ยนอะไรฉุกเฉินได้เลยนะครับ เก็บไว้ตรงนี้เลย ตามสไตล์ Open Cab เลยครับ อ่าแล้วก็มาต่อกันที่ ด้านในเหมือนเดิมครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ ราคาอยู่ที่แปดแสน ราคาอยู่ที่ แปดแสนเก้าพัน บาทนะครับ ตัวนี้จัดโปรโมชั่น ดาวอ่าโปรโมชั่น ดาวหนึ่งแสนบาท ผ่อน เก้าพันห้าร้อย กว่าบาทอ่าอันนี้คือคิดคร่าวๆนะครับ กำเงินมา หนึ่งแสนก็เอารถไปได้เลยนะครับไฟแนนซ์ผ่านก็เรียบร้อยเลยครับ ส่งรถทันทีเลยนะครับ หรือจะรับเป็นชุดแต่งก็ได้นะครับ ในงบ หนึ่งแสนสองหมื่น บาทสำหรับลูกค้าที่ซื้อสดนะครับ ส่วนลูกค้าท่านใดที่จะจัดไฟแนนซ์ เงินดาวน์ หนึ่งแสน บาท ผมทำโปรโมชั่นเป็นผ่อน แปดสิบสี่ งวด เก้าสิบหก ก็ประมาณ เก้าพันหกร้อย กว่าบาท ค่างวดนะครับ เก้าพันหกร้อย เก้าพันแปดร้อย เก้าพันเก้าร้อย ไม่แตะ หนึ่งหมื่น อ่า อยู่ที่เรทนี้เลยนะครับ ดาว ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ผ่อนไปเลยครับ เจ็ดพัน แปดพัน เอง อ่า อยู่ที่ลูกค้าดาวเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้จัดโปรโมชั่นเยอะนะครับ เพราะว่าเราจะเคลียร์สต็อกแล้ว เดี๋ยวเราจะสั่ง รอ วี หก มา วี หก ยังเคลียร์เรื่อง ค่า ค่าไอเสียยังไม่ได้นะครับเดี๋ยวต้องรออีกสักแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวจะปรับปรุงเอาเข้ามาขายในไทยนะครับ เดี๋ยวรอติดตามกันต่อไปนะครับตัวนี้เอาคัน เล็กๆมาขายก่อนนะครับ วี หก เป็นรุ่น Everest แล้วนะครับเดี๋ยวจะมีรีวิว Everest ให้ดู อ่าแล้วก็เป็น ระบบเกียร์เบรกมือเป็นแบบ manual ด้วยนะครับแล้วก็เกียร์ manual ตัวนี้สุดยอดใช้ได้ครบๆเลยครับแล้วก็เป็น ระบบโหมดต่างๆก็จะกดตรงนี้ได้เลยครับ มีโหมดเดียวนะครับรุ่นนี้ นี่ครับโชว์เลยครับโหมดปกตินะครับแล้วก็มีโหมดประหยัดด้วยนะครับไม่มีโหมดลากพ่วงไม่มีโหมดออฟโรดอะไรนะครับเป็นโหมดประหยัดกับโหมดปกตินะครับ ตัวนี้เครื่องยนต์อยู่ที่ สองจุดศูนย์ ทุกรุ่นนะครับกับเจ้าตัว Ford ของเรานะครับเป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ทุกรุ่นเลย เพราะว่า Ford เราจะทำเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ แล้วก็จะมีเป็นตัว Single Turbo กับ Turbo คู่นะ Turbo คู่นั้นก็จะเป็น bi-turbo สำหรับเกียร์ สิบ speed ขึ้นไปแล้วนะครับแรงม้าเขาอยู่ที่ สองร้อยสิบ แรงม้าเลยตัวนี้ลดลงมาเหลือแรงม้า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้าเป็นเทอร์โบเดี่ยวนะครับ เพราะว่าเทอร์โบเดี่ยวนั้นจะเป็นเทอร์โบลูกเดียวนะครับ ให้แรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้าแรงบิดอยู่ที่ สามร้อยถึงสี่ร้อย นิวตันเมตรเองนะครับ ก็โดดแล้วอะครับแค่นี้ เพราะว่ารีวิวจากลูกค้าที่ซื้อไปก็ พอเพียงพอแล้วสำหรับ เครื่องยนต์ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้าเกียร์ หก speed ให้การใช้งานที่โอเคเลยครับไม่ต้องไปแต่งเพิ่มก็ใช้ได้เลยครับ อตอนนี้คุณภาพน้ำมันเครื่องอยู่ที่รับนี่ผมเปิดโหมดนี้ไว้นะครับเช็คน้ำมันเครื่องได้ดู อ่าดูง่ายๆอย่างนี้เลยนะครับเอาละครับเดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูรอบๆคันอีกทีนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ช่องของผมไว้หน่อยนะครับ Max Ford เจริญนครนะครับอ่าตอนนี้จัดโปรโมชั่นนะครับลด หนึ่งแสนสองหมื่น บาทถึง หนึ่งแสนหกหมื่น บาทเลยนะครับท่านใดมองหารถใช้งาน อยู่นะครับก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ หก ห้า ศูนย์ สาม สี่ ศูนย์ สาม ห้า ศูนย์ ครับหรือ add ไลน์ที่เบอร์นี้ได้เลยหรือจะเข้ามาดูรถที่ฟอร์ดเจริญนครได้เหมือนกันนะครับอ่าผมอยู่ที่นี่ตลอดนะครับโทรเข้ามาได้เลยนะครับ ตอนนี้เป็นช่วงปีใหม่แล้วเดือนกุมภาแล้ววันนี้วันที่หนึ่งเดือนกุมภาสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดด้วยนะครับอ่าบอกวันที่ไปเลยนะครับจะได้ดูแล้วบางทีอาจจะนานแล้วเพิ่งจะมาเห็นอะไรอย่างเงี้ย ก็ทักเข้ามาได้นะครับมีรถส่วนลดเยอะครับอ่าเดี๋ยวให้ดูคันต่อไป คันต่อไปข้างหน้านี้ห้าเก้าเก้าครับคุณลูกค้า ตัวนี้ราคาที่ห้าเก้าเก้า ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ ตัวนี้จัดโปรโมชั่นได้เหมือนกันครับตัวนี้เป็นรุ่น เอ็กซ์ แอล Plus นะครับเดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆนะครับ อ่าอันนี้เป็นรถทดลองนะครับ รถ test นะครับ แต่ว่าคันจริงๆแล้วก็มีครับ อันนี้เราแต่งโชว์นะครับ คันนี้เป็นรุ่น เอ็กซ์ แอล Plus นะครับ Open Cab นะครับ ตัวนี้แต่งชุดแต่งเต็มให้เลยนะครับ ชุดแต่งรอบคันอยู่ที่ประมาณ สามหมื่น กว่าบาทเองนะครับ เพราะว่าเราใช้โปรโมชั่นพิเศษนะครับ ลูกค้าแต่งเองอาจจะไม่ได้ราคานี้ ถ้าแต่งกับผมไปผมจัดราคานี้ให้ได้นะครับ ตัวนี้เป็นตัวทดลองนะครับ เอ็กซ์ แอล Plus ก็ เทียบเท่ากันกับตัว เอ็กซ์ แอล ที เลยนะครับ เอ็กซ์ แอล Plus ตัวนี้ แต่งให้แล้วนะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าพัน บาท อ่า เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทครับ ขออภัยนะครับ เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท เอ็กซ์ แอล Plus ก็เป็นรุ่น Open Cab ยอดนิยมเหมือนกันนะครับ เป็นสายยกสูงนะครับ กระจังหน้า FORD ตัวนี้แต่งให้แล้วนะครับ ไฟ Daytime ไม่มีนะครับ เพราะว่า low ลงมาจากรุ่น เอ็กซ์ แอล ที แล้วนะครับ ตัวนี้ไม่มีไฟ Daytime นะครับ แต่เป็นระบบไฟเป็นระบบ ไฟ แอล อี ดี หลอด แอล อี ดี ด้านในนะครับ ตัวนี้เดิมจากโรงงานเลย แล้วก็จะมีระบบไฟเลี้ยวกับไฟ ต่างๆที่เป็นไฮโดรเจนนะครับ ส่วนไฟหน้าเป็น แอล อี ดี นะครับ ตัวนี้ไม่มีระบบ ปรับไฟอัตโนมัตินะครับ ตัวนี้เป็น manual นะครับ อ่า สกู๊ปหน้าทรงแรดนะครับ ตัวนี้แต่งเพิ่มเข้าไปนะครับ ท่านใดสนใจรถ test ผมก็มีขายนะครับ รถ test ผมลดได้สูงสุด ถึงเกือบ สองแสน เลยนะครับ กับราคาตัวรถไปเลยนะครับ อันนี้ให้ดูจะรีวิวเป็นรถ ปกติก่อนนะครับ รถใหม่ก่อนนะครับ เอ็กซ์ แอล Plus ก็เครื่อง สองจุดศูนย์ เหมือนกันนะครับ มาพร้อมระบบ Single Turbo เหมือนกันเลย แต่ตัวนี้สมรรถนะเขาก็จะ low ลงมาหน่อยนะครับ ระบบเซ็นเซอร์ระบบไฟก็จะยังไม่มีนะครับ ตัวนี้แต่งหลังคาแต่งคิ้วเพิ่มให้ด้วยนะครับ เดิมไม่มีคิ้วนะครับไม่ใช่คิ้วครับ เป็นคานหลังคาแบบยกสูงนะครับ แต่งให้สวยๆเลยนะครับ อันนี้เป็นแต่งเพิ่มเข้าไปนะครับ ใช้งานจริงได้นิดหน่อยนะครับ ติดกาวเพิ่มเข้าไปนะครับ ไม่ได้เจาะตัวถังนะครับ ข้างหลังก็เป็น Outlander นะครับ roll bar อันนี้ก็จัดราคาพิเศษให้นะครับ แต่งโชว์ ท่านใดสนใจรถ test ก็ทักเข้ามาได้เลย เดี๋ยวขายคันนี้ให้เลยก็ได้ครับ อ่า แต่นี้แต่งสวยๆเลยครับ มาสไตล์ เอ็กซ์ แอล ที เลยนะครับ ท่านใดที่คิดว่า เอ็กซ์ แอล ที มันแพงไปยังไม่ไหวในราคา แปดแสน ตัวนี้เป็นรถเกรดราคา เจ็ดแสน นะครับ ราคา เจ็ดแสน ลดไปเลยแสนห้า ก็สบายครับ ก็เหลือ ห้าแสน กว่าๆนะครับ เป็นตัวโชว์ของเรานะครับ ตัวนี้ ไฟท้ายก็จะเหมือนเดิมครับ เห็นนะครับ คล้ายๆกับ เอ็กซ์ แอล ที เลยนะครับ ไฟท้ายก็จะเป็นไฮโดรเจนนะครับ ไม่ใช่ แอล อี ดี นะครับ แต่ตัวนี้ไม่มีกล้องนะครับ ระบบ ข้างหลังเขายังไม่มีกล้องนะครับ ตัวนี้เป็นเดิมๆนะครับ โลโก้เดิมๆเลยของ Outlander เลยนะครับ อันนี้จัดครบเซตให้นะครับ คันนี้ขายพร้อมแต่งนะครับ คุณลูกค้าท่านใดสนใจเป็นพิเศษก็ทักเข้ามาได้เลยนะครับ อ่า ตัวนี้แต่งไอ้นี่ไปด้วยนะครับ เป็นเบ้าจับนะครับ เบ้าจับของ Ranger นะครับ อันนี้ก็จัดให้เลยสวยๆเลยนะครับ คิ้วซุ้มล้อขนาดใหญ่แบบหมุดนะครับ ตัวนี้ เป็นที่นิยมนะครับ เพราะว่าแต่งน้อยๆสำหรับรุ่นนี้ก็สวยแล้วครับ อ่าเดี๋ยวให้ดูรอบๆนะครับ คันนี้ราคา เจ็ดหนึ่งเก้า ครับ เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท เป็นเกียร์ manual นะครับ ระบบ เทอร์โบเดี่ยวนะครับ เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ แรงม้า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้าเหมือนกันนะครับ ต่างกันที่ออปชันนิดหน่อยครับ ถึงได้ราคาเท่านี้นะครับ กระจกมองข้างเป็นแบบพับไฟฟ้านะครับ แล้วก็ระบบ ปรับปรับเป็นปรับไฟฟ้านะครับ แต่พับไม่ไฟฟ้านะครับ ตัวนี้ ไฟ แอล อี ดี ที่กระจกก็มีนะครับอ่า เอาละครับทักกันเข้ามาได้เลยนะครับ ผมแม็กฟอร์ดเจริญนครนะครับอ่า อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดติดตามช่องผมไว้หน่อยนะครับแม็กฟอร์ดเจริญนครนะครับจัดส่วนลดพิเศษนะครับสำหรับรุ่นสำหรับรถรุ่น เอ็กซ์ แอล ที เอ็กซ์ แอล Plus หรือรถที่เป็นเกียร์ manual Open Cab และก็ Standard ทุกรุ่นนะครับลดไปเลยนะครับ หนึ่งแสน บาททุกรุ่นนะครับ แต่บางรุ่นจะลดเยอะกว่าเดิมผมจะบอกหมดเลยนะครับ อ่าทักทักกันเข้ามาได้เลยนะครับแม็กฟอร์ดเจริญนครนะอยู่ที่นี่ได้เลยนะครับ มาที่นี่ได้เลยเหมือนกันนะครับ อยู่ที่บุคโลเองครับ ใกล้ๆกับไอคอนสยามของเรานะครับ สวยๆเลย บรรยากาศภายในก็อย่างนี้เลยครับ ตอนนี้ ผมต้องขอลาไปก่อนแล้วนะครับ ผมแม็กฟอร์ดเจริญนครนะครับฝากกดไลค์กดติดตามไว้หน่อยนะครับ สวัสดีครับ